เพชรเจ็ดสีก้านชมพูใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ชมพูเลย
โอ้โหสวยงามมากนี่
ก็กัดสีหมดแล้ว
ได้มา15กระถาง
ค่ะ
เรียงเป็นแถวเลยนะครับ
เป็นแถวเลย
ขอราคาหน่อย
1,500 พร้อมส่งค่ะ
1,500 บาทพร้อมส่งนะครับ สวัสดีครับผู้ติดตาม YouTube มือใหม่ลุยสวนนะครับวันนี้ก็เจอ พี่ดาวนะครับ นี่นะครับ มาเจอพี่ดาวอีกแล้วนะครับ ได้เพชรเจ็ดสีมาเป็นแถวเลยนะครับ มาสวัสดีแนะนำตัวก่อน
ร้านต้นไม้ปันดาวค่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตำบลสองชั้น อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์
นี่นะครับพี่ปันดาวครับ ใครที่อยู่แถวบุรีรัมย์นะครับเห็นรถขนฟางก็ ไอ้นี่ไม่ใช่นะเพื่อนๆเป็นถนนหลักนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ นี่นะครับฝั่งนี้ไปบุรีรัมย์ฝั่งนี้สุรินทร์นะครับ ก็จะมีร้านพี่ดาวอยู่ร้านเดียวเลยนะครับ แวะมา วันนี้ตัวที่เด็ดก็จะเป็น
เพชรเจ็ดสีการชมพูค่ะ
เพชรเจ็ดสีก้านชมพูได้มา15กระถาง
ใช่ จะเป็นอย่างนี้กัดสีหมดแล้ว
อยากได้มากเลยนี่น้องพี่น้อง
ใช่ค่ะ
มาพี่ถือบอกเริ่มต้นนี่แหละ เป็นต้นไม้มาใหม่นะครับเพิ่งมาถึ
ค่ะ มาถึงวันนี้แหละ
งวันนี้แหละนะครับโทรกลิ้งเดียวเราก็ขับรถมาเลยนี่นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
ชมพูเลยนะคะ
ก้านชมพู
หายากไม้ใหม่
เพชรเจ็ดสี ส่วนมากเราก็จะมีการทองนะครับการทองก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ของแอดมีแล้วการทองนะครับ
ในการชมพู
มาพี่ถือไว้ก่อน ราคาเท่ากันไหมพี่15 กระถาง
เท่ากันหมดเลยค่ะ เพราะเขาส่งราคาเดียว
ราคาเท่ากันหมดขอราคาหน่อยอีกรอบหนึ่ง
1,500 ค่ะ
1,500 บาท
พร้อมส่ง
ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ เราแข็งแรงทุกต้น
ส่ง
เพราะว่า
แข็งแรงทุกต้น
ไม่แข็งแรงเขาไม่ส่งให้
แข็งแรงไม่แข็งแรงเขาไม่ส่งให้
ใช่
มายกมาอีกพี่ ยกมาเลยครับ อันนี้อันใหญ่เนี่ย
อันนี้อันใหญ่ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะ
อันใหญ่ นี่อันใหญ่เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ด้วย
จะเอาไว้ให้ดูไง เพราะว่าต้นใหญ่เขาไม่ยอมขายให้เรา
อันนี้ก็ก้านชมพูเหมือนกัน
ใช่อ่ะ
1,500 บาทนะครับ ไม่ต้องกลัวเพื่อนเดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ย
เขาจะกัดสีหมดแล้ว
เดี๋ยวเขาก็จะกัดสีหมด มา กระถางที่สองครับเพื่อนๆต่อไปก็เป็นกระถางที่สาม
สาม
นี่ กระถางที่สาม ล้วนๆเลยวันนี้เพชรเจ็ดสีล้วนๆเลย
ใช่
ขายดีมาก
อันนี้พี่โดนใบเขาฉีกนิดนึง
นี่ครับเดี๋ยวเขามีท้องตรงนี้เดี๋ยวเขาจะ ผลิใบออกมาเพื่อน
ใช่ ชมพูเลยเห็นไหม
นี่นะครับ 1,500 บาทส่งฟรี มากระถางที่สี่
หมดแล้วมันหายากนะ
หมดแล้วหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ เพราะว่า
1,500 บาทกระถางที่สี่ นี่เอ้าส่งใกล้เคียงกันเพื่อนๆประมาณ40 เซนนะครับ
ใช่ เกาะมันไซส์เดียวกันหมดเลย
ไซส์เดียวกันหมด เลือกเอานะส่วนมากก็จะมีหลอด
เห็นไหม อันนี้ก็แบบชมพูแป๊ดเลย
โอ้ยนี่ ชมพูเยอะกว่าเขาอีกนี่นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวเพื่อนเดี๋ยวใบเขามีออกมาใหม่เรื่อยๆไม่ต้องกลัวใบหักตัดทิ้งไม่เป็นไร
ใช่ ใช่เพราะว่าใบเขาอาจจะเชามาก
ถ้าเป็นผมตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับ
เพราะ
ให้เขาโผล่มาใหม่
เขาเดินทางมาเขาก็เอาไปเอามั่ง
เขาจะได้สวยงาม ไอ้นี่เพิ่งเดินทางมานะเพื่อนๆเขาก็ยัง
ใช่ จะคอเขาจะอันนั้น
ป รับสภาพยังไม่ได้เนาะพี่เนาะ
ใช่
เขามาเจอสภาพอยู่ที่บุรีรัมย์
ลมด้วยอะไรด้วย
เจอแสงแดดอะไรก็ยังปรับสภาพไม่ได้เขามาจากเมืองหนาวเพื่อน
สวย
นี่ครับ
จะ
1,500 บาทส่งฟรี
ทุกกระถางเลยนะคะ
แคปหน้าจอมานะเพื่อนเดี๋ยวจะให้ไล่ให้ดูทีละต้น วันนี้เน้น ไอ้ต้นมาใหม่นะครับ นี่
คือไม้ใหม่ทั้งหมดนะคะ
เป็นไม้มาใหม่หมดนี่ชมพูเพชรสีชมพู 1,500 บาทส่งฟรีนะครับ
อ๋อมี15กระถางด้วยย้ำ15กระถาง
15 กระถางนะครับหมดแล้วหมดเลยขายดีมากเพชรเจ็ดสีร้านพี่ดาวนะครับ นี่นะครับ นี่ 1,500 บาทนะครับส่งฟรี นะครับ สวยงามจริงสวยตรงที่ชมพูเนาะเพื่อนเนาะ
มัน
เนาะพี่เนาะ
ใช่ เห็นไหม
นี่ไอ้นี่ก็สวยเนาะ
สวย
ผมชอบไอ้ตอนที่เขาโตขึ้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ถ้าเขาโตแบบชมพูเลยแหละ
เอาโตแบบไอ้ที่บนกระดาษของเรามีเพื่อนๆถ้า
ใช่
ไอ้ต้นนี้เขาโตขึ้นมาน่ะว่าเอาไปวางตรงไหนก็มีบารมี เชิดชูได้เลยเพื่อนมีแต่คนถามว่าได้ต้นนี้มาจากไหนถ้าเขาเอามือเตะเราก็ตีมือเขานี่เอามาเตะนะเดี๋ยวใบขาด
สวยแล้วเห็นไหมเขาจะกำลังกัดสีทั้งหมด
นี่ครับ 1,500 บาทส่งฟรีนะครับ มา15 กระถางนะครับ นี่ครับ หมดทุกรอบนะพี่เนาะไอเพชรเจ็ดสีที่พี่เอามาเนาะ
ใช่ ใช่
ถ้าใครได้ติดตามตลอดก็จะเป็นการทองนะพี่เนาะ
ค่ะ
การทองมีไหม
ก้านทองก็มีที่ไอ้รอบที่แล้วอ่ะเหลือกี่กระถาง
ตอนนี้ เหลือกี่กระถาง
มีประมาณ3-4กระถางอ่ะ
เหลือประมาณ 3-4 กระถางมาอันนี้เป็นก้านชมพูนะครับ
ที่เราแพ็คส่งพรุ่งนี้พร้อมกันไง
นี่ครับใครที่สั่งต้นไม้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าต้นไม้มีอะไรสั่งมั่งอันนี้ก็ก้านชมพูนะครับโอ้ไอ้ต้นนี้4 ใบ นี่ใบไม้
ด่างแล้ว กัดสี
มาต่อไปพี่ สวยงามมากนะครับ นี่15 กระถางเรียงเป็นแถวเลย โอ้ไอ้ต้นนี้น่าลุ้นเพื่อนๆนี่ต้นนี้
สวย
ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนๆ
เขาออกมาใหม่แล้ว
เขาเดี๋ยวเขาก็กัดสีอีกเชื่อผม
กัดแบบสีสวยเลย
เดี๋ยวเขาจะกัดแบบนี้อีก ไม่ต้องกลัว
บอกใหม่
ได้ใบเขียวไปเดี๋ยวเขาก็กัดอีกเชื่อผม เพราะเขาเป็นเพชรเจ็ดสีนะครับ เขาจะกัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืม
โอ้ยตัวนี้ทรง
ทรงแบบอย่างนี้
นี่ครับ เพื่อนเอาตัวนี้ละมั้งเนี่ย
<chuckles>
ดูทรงเขาเองนะไอ้ตัวเนี้ย
<chuckles>
ฟื้นเร็วกว่าเขาเลยนะพี่เนาะ
ใช่
เนี่ยถ้าเขาฟื้นเขาจะชูแบบนี้เพื่อน นี่ราคาเท่ากันนะ
ค่ะ
นี่ 1,500 บาทส่งฟรีนี่แคปหน้าจอมานี่
ใครได้ก่อน
นี่ไอเนี่ย
เปรียบ
นี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็น เหลือกี่กระถางพี่15กระถางแล้ว อันนี้กระถางที่15ใช่ไหมพี่
14
14 นี่เห็นไหมเดี๋ยวเขาก็จะกัดไปงี้เรื่อยๆความสวยงามของเพชรเจ็ดสีเนี่ยครับเพื่อนๆจะเป็น
ก็ถามเนี้ยเลย ใช่ จะสวย
นี่แบบนี้ครับนี่
แล้วถามเลยไม่เคยเห็นด้วย การชมพู
ก้านชมพูนะครับใครเคยเห็นก็คอมเมนต์มาบอกด้วย นี่นะครับ แต่ของผมก็เพิ่งเคยเห็นในนี่แหละครับ
ค่ะ
สวยงามจริงผมชอบไปตอนที่ต้นเขาใหญ่เนาะพี่เนาะ
ใช่เพราะ พี่พยายามหาไม้แปลก
มา สุดท้าย นี่
<chuckles> สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายนะครับ ไม่ต้องเป็นกลัวนะเพื่อนๆไอ้ใบเขาเดี๋ยว เราตัดทิ้งก็ได้เดี๋ยวเขาก็ท้องอ่ะนี่เห็นไหมท้องเขามาเนี่ยเขาก็จะผลิใบออกมาใหม่
คือ เขาแข็งแรงทุกต้น
นี่นะครับแข็งแรงทุกต้นนะครับ
เห็นไหมรากเขาเดินแล้วเตะรากเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยเต็มหมดแล้ว
นี่นะครับ รากเขาเต็มข้างล่างหมดแล้วนะครับ
นี่แหละอย่างว่าเขาโดนลมโดนอะไรเนี่ยแหละเห็นไหมราก
นี่นะครับ มาขอดูสีเขียวหน่อยพี่ ก้านทอง ต่อไปก็จะเป็นเพชรเจ็ดสี
การทอง
นี่นะครับ เนี่ยพี่เพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเป็นแบบนี้นะ
เป็นแบบนั้น
นี่จะเป็นแบบนี้นะนี่
ค่ะ
เดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยเขาจะกัดเป็นสีทองเชื่อผมเพราะผมเคยเลี้ยงไอ้ต้นเล็กมาแล้ว
สี่
เขาก็จะไล่เป็นสีทองนะพี่เนาะ
ค่ะ
เขาจะไม่ใช่แบบจะเขียวแบบนี้ตลอดนะ เดี๋ยวก็จะเป็นสีทองใบเขาก็จะกัดเป็น เนี่ยใบก็จะกัดเป็นแบบนั้นนะครับโง่แบบนั้นเลย
ค่ะ
ต้นนี้กี่บาทพี่
1,000
1,000 บาทส่งฟรี
ส่งฟรี
นะครับ
มีอยู่ 5 กระถาง
ต้นนี้ก็ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับ นี่ครับ มา
โชคเอา
ต้นนี้ก็ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับ นี่นะครับ
รีบเลย
วันนี้ลงคลิปให้ตอนเย็นวันนี้นะครับ นี่ก็ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับ ตัวนี้จะเป็นก้านสีทองนะเพื่อนจะเป็นแบบนั้นพันนี้พันตัวนี้ นี่ครับ
หมดแล้ว
เห็นไหม ดูนะครับนี่เห็นไหมเขาเริ่มจะเป็นสีทองแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเขาจะเป็นสีทองนะครับ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับ ต่อไปพี่ยกมาเลย จะนำเสนอตัวไหน ประกายดาว
ไอ้โชคเก้าชั้นนั้นไปแล้ว
ไอ้สองต้นนั่นน่ะ
สองต้นนั้นน่ะไอ้ดื้อนั่นนะ
จังหวัดไหน
ลงพ่อมาเอาไป
อ๋อครับผมมาต้นนี้กี่บาท
500
500ส่งฟรี
ค่ะ
ยกมาอีกพี่ ต้นนี้
500เหมือนกันค่ะ
500ส่งฟรีส่งฟรีเพื่อนประกายดาว ชมพู ต้นนี้นะครับ กี่บาทพี่
อันนี้700
700 บาทส่งฟรีส่งทางกระถางใหญ่นะเพื่อนๆต้นนี้ประกายดาวนะครับ700
ค่ะ ใช่
บาทส่งฟรี
พี่ไม่รู้จักชื่อ
นี่ครับ ลืมชื่อกี่บาทพี่
อันนี้400
400 บาทส่งฟรี
สองมีสอง
400 บาทส่งฟรีมีอยู่2กระถางนะครับ
แล้ว
เนี่ยทำไมคนไม่ซื้อเนี่ยต้นเนี่ย น้องพี่น้อง
ไม่เข้าใจ
มาไปยกให้ดูหน่อยเนี่ยไอ้ต้นกลางเนี่ยนั่นแหละ
พี่จะฝากให้ขายอ่ะ
นี่ กี่บาทพี่
อันนี้250
210 บาทส่งฟรี
ส่งฟรี
ไปเปลี่ยนกระถาง
มันสวยอ่ะต้นใหญ่
สวยเหมือนกันน้องพี่น้อง
ไม่ต้นก็จะใหญ่อ่ะสวย
ต้นจะใหญ่จะสวยนี่
ไม่เคยเห็น
เท่าไหร่นะพี่
250
210 บาทส่งฟรี เนี่ยพวงกี่บาทพี่
อันนี้35 3 พวงร้อย
ส่งได้ไหมเนี่ย
ส่งได้
35 3 พวงร้อยค่าส่งกี่บาท
ต้อง คุยกันก่อนว่าจะเอากี่พวง
อ๋อ ต้องคุยกันก่อนว่าจะเอากี่พวงนะครับ ไหนไปต้นไหนอีก
อันนี้ก็เหมือนกัน
มา
อันนี้ก็1,000ส่งฟรี
กี่บาทพี่
1,000
1,000 บาทส่งฟรีนะครับ นี่ครับ
นั่นแหละแม่เขา
นี่ก็จะเป็น
ที่ไม่ขาย
ต้นแม่เขาไม่ขายด้วยนี่ เพื่อนๆให้ดู
ก็จะเลี้ยงไว้ก่อน
เพชรสีก้านชมพูนะครับ
หมดแล้ว
นี่ มีอะไรอีกพี่
ไม่มี
โอ้ขายดีมาก
ตอนนี้ก็คือไอ้ชมพูนี่เลยไอ้พวกนี้ก็ไปแล้ว
วันนี้ก็ นำเสนอชมพูอย่างเดียวเพื่อน่
ใช
มาพี่ไปดูไอ้ต้นที่เขาซื้อไปหน่อย ฝั่งไหน
พี่ยังไม่ได้เอาไปกองเลย
ไหน
กอง
มีต้นไหนอีกที่
เหลือกวักมรกต
เหลือกวางมรกต
ใช่
แล้วต้นไหนอีก
ไอ้อะไร
จันหอมไปหมดเลยใช่ไหมพี่
จันดำจันหอม
เหลืออีกใช่ไหมพี่
ใช่เพราะพี่ยังไม่ได้เอาไปรวม
แบบไหนเนี่ยพี่กระถางกี่บาท เริ่มต้นที่กี่บาท
อันนี้300พร้อมส่ง
300ต่อหนึ่งกระถาง
ใช่
พร้อมส่งรวมส่งนะครับ
ใช่
ส่งเป็นตะกร้าใช่ไหมพี่
ใช่ส่งเป็นตะกร้า
ส่งเป็นตะกร้านะครับได้ตะกร้าไปอีกนี่ พามาเดินมาดูสวนพี่เขาก่อน
เดินดูเลยก็ FC บอกว่าอยากให้ดูสวนเดี๋ยวเขาจะจิ้มเอาเองบอกอย่างนี้
นี่ ไอเดินดูสวนเดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมา เดี๋ยวเขาก็
สวนใหญ่
นี่ครับจิ้มแคปหน้าจอวงกลมมานะครับ นี่ครับสวยงามมากลับคืนดีกว่า กลับมาฝั่งนี้ นี่ครับพี่เขาก็เพิ่งจัดสวนได้ ประมาณ 60% นะพี่เนาะ
ใช่เดี๋ยวต่อไปข้างหลังอีก
เดี๋ยวต่อไปข้างหลังอีกอันนี้ก็ยกขึ้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ ยกให้แบบว่าพ้นดิน มันจะได้ดูสวยเวลาวางกับดินเขาจะดูไม่สวย
ยกขึ้นลอยขึ้นจะดูสวยนะพี่เนาะ
ใช่ อันนี้ก็ขายดี
อันนี้สวยเนาะพี่เนาะกี่บาทเนี่ย
อันนี้300พร้อมส่ง
300ส่งฟรีนะครับ
ใช่
300รวมส่งนี่นำเสนอหน่อย ยกมา
หางก็ลอกกันอ่ะ
หางกระรอก เหลือกี่กระถาง
อันนี้5กระถาง
ไปเดินไอ้ดูไอ้ต้นใหญ่ถืออันนี้ไปด้วย
เผื่อ
เขาจะได้รู้ว่า
<laughs> มันสวยขนาดไหน
อนาคตถ้าเราซื้อไปเลี้ยงอ่ะจะได้แบบนี้จะได้มองเห็นภาพหน่อย เนาะพี่เนาะ
ใช่
นี่ เห็นไหม อันนี้พี่เขาเลี้ยงมาเห็นไหม
เปลี่ยนกระถางเขาก็ใหญ่แล้ว
สวยจริงๆเนี่ยไม่ใช่นอนนะเพื่อน มันเป็นหางกระรอกนี่ สวยเนาะพี่เนาะ
สวย
กี่บาทพี่ ของ
350
อันเล็กเนี้ย310 บาท
แม่ก็เป็นกอ เราไปแยกได้
เอามากี่กระถาง
5ค่ะ
5กระถางสุดท้ายเพื่อนเอาเนี่ยเอาไปเลี้ยงเนี่ยเอาไปใส่ไปนี่สวยงามเนาะพี่น้อง
ใช่
มาไปดูของเราอีกเป็นไม้แดด
ไม้แดดอันนี้แดด
หางกระรอก5 กระถาง
กำลังขึ้นเลย
สุดท้ายนะครับ นี่
ไปล็อกนู่นเลย
ต่อไปก็จะเป็นล็อกนี้ นี่ก็เดินดูต้นไม้ก่อน
จะมีสะพาน
ปลาหมึกใช่ไหมพี่
ใช่ปลาหมึกใหญ่ปลาหมึกเล็ก
ก็ ตัวนี้ก็สวยเนาะโอ้ปลาหมึกใหญ่
อันนี้ปลาหนวดปลาหมึกใหญ่อันนี้ปลาหมึกเล็ก
ไหนถือไอ้ใหญ่ให้ดูหน่อย ปลาหมึกใหญ่
จะเป็นอย่างนี้
สวยงามเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ถ้าไปใส่กระถางปูนเนาะพี่เนาะเอาตั้งสูงๆนะครับ
ใช่
ก็สวยงามนะเพื่อนมีสีเหลืองเนี่ยกี่บาทพี่
อันนี้300พร้อมส่ง
300ส่งฟรี
อันนี้ก็
รวมส่งอันเล็กปลาหมึกเล็ก
อันเล็ก ปลาหมึกเล็ก
ปลาหมึกเล็กก็สวยเนาะพี่เนาะใบเขาเอกลักษณ์นี่
มันดูยิกยิกดีอ่ะ
ครับผมกี่บาทพี่หมึกเล็ก
อันนี้ราคาเดียวกันค่ะ
300ส่งฟรีนะครับ
สวย
นี่ต้นนี้พี่
อันนี้ยางนาชมพู
ยางอินเดียชมพูกี่บาทพี่
อันนี้ก็300ค่ะ
300ส่งฟรีนะครับ นี่ครับ นี่พี่
อันนี้เอื้องด่าง
เอื้องนาดาง
แม่ค้าชอบ
กี่บาทพี่
อันนี้ก็300เหมือนกันค่ะ
300ส่งฟรีเหมือนกัน มาฝั่งนี้เพิ่งจัดร้านเพื่อนๆต้นนี้พี่
ไอ้นี่150
สวยนะถ้าเขาสูงนะพี่น้อง
ใช่
ถ้าเขาสูงสูงสวยเนาะ เขาเรียกอะไรพี่
150 ไอ้ริบบิน
ริบบิ้น110 บาทส่งฟรี
ค่ะ
เอาไปเป็นกำแพงได้เนาะพี่เนาะ
ใช่เอารวมเลย
มา
เอาหลายหลายต้น
เอาหลายๆต้นนะครับมาเชลนี้ก็
เดี๋ยวจะลดให้ เราไปนู่นเลย
ไหนไปฝั่งไหนพี่ ไปฝั่งนี้นี่มา
ไปดูหมอข้าวหมอแกงลิงด้วย
สุดท้าย ไปดูหม้อข้าวหม้อแกงลิงบอลกระดาษเผือก
<laughs> มันโดนอะไรกิน
นี่
มันโดนเพลียลงตอนนั้นน่ะเละเทะหมดเลย
เพียลง
อันนี้ก็ยังอยู่นะคลิปนั้นยังอยู่
กี่บาทพี่
อันนี้1,000
1,000 บาท
ใช่อันนี้ตอนคลิปนั้นยังอยู่
1,000 บาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
เขาไปกันหมดแล้ว
เอาไปเรือต้นนี้แหละ
ทำไมดื้อจังเนี่ยเราเนี่ย
เพราะว่าต้องดู
อย่ามาติดแม่ค้ารู้ป่ะเนี่ย <laughs> ต้องรีบเดินทางหน่อย
อันนี้ต้องดูแลก่อน
ต้องดูแลก่อนสวยเนาะพี่น้อง
ใช่เพราะเขาจะออกเยอะ
โอ้นี่ ดูแลก่อน แบบนี้ละพี่
วินซัน1,000ผอมส่ง
1,000ส่งฟรี
กระถางใหญ่อ่ะนี่เห็นไหม
กระถางใหญ่ นี่
เยอะไหม
หม้อข้าวหม้อแกงลิง เอาน้ำมาใส่เพื่อนๆ เอามา
มีน้ำแล้ว
นี่กี่บาทพี่
อันนี้300เห็นไหม
300 บาทส่งฟรี
เห็นไหมมีน้ำ
นี่ครับเอาน้ำมาใส่300 บาทส่งฟรีหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ
ค่ะ สวย
ไปเดี๋ยวเราไปดู ต้นไม้ที่เขาซื้อรอแพ็ค ใครที่กำลังรอแม่ค้าอยู่นะครับ โอ้อันนี้สวยจังพี่
<laughs> อันนี้ดอก
เนาะ
อันนี้3 ดอก3 ช่อ
โอ้ดอกก็สวยงามมาก เนาะพี่เนาะ
ใช่ แม่ค้าชอบกล้วยไม้
กี่บาทเนี่ยถ้าเขามาซื้อที่ร้าน
อันนี้500ค่ะ
แต่ดอกเขาสวยมากเลยเพื่อน
สวย
500 บาทส่งฟรี
อันนี้ขายดี
แต่สวยจริงเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเนี่ย
ใช่เห็นไหม สวย
สวยจริงเนาะพี่เนาะ
ใช่
รากเขาก็สวยไปดูพี่
ไปดู
เดี๋ยวจะมืดก่อน
มืดแล้วมืดเหมือนเดิม
มืดเหมือนเดิม เลิกงาน 5 โมงเย็นเพื่อน
ร้านเรามืดตลอด
ๆร้านเรามืดตลอดแม่ค้าบอกมาอย่างนั้น นี่ มาดู
ของรอแพ็ค
ของรอแพ็ค
แต่ยังไม่ได้เอาออกอีก
ไม่ใช่ว่าจะมาเรียงเล่นๆนะเพื่อนๆเขาโอนตังมาหมดยังพี่
โอนแล้วค่ะ
นี่เสจันหอมไปกันหมด
จันหอมขายดีขนาดตัวเล็กๆก็ยังไปอ่ะ
แต่ไอ้ต้นเนี้ยขายดีคนเขาเอาไปปลูก
ใช่เขาทำรั้วค่ะ
ทำรั้ว
ค่ะ
หมดแล้วนะพี่เนาะ
หมดแล้วอันนี้หมดแล้ว
คนมีแต่คนเดิมๆเขาสั่งเนาะพี่เนาะเพราะเขา
ใช่เขาสั่งเดิมๆแบบว่า
เอาจำนวนไปปั๊บมันสวย
เขาเอาไปแล้วมันไม่พอเขาก็สั่งเพิ่มอีกค่ะ
สั่งอีก จันหอมรอแพ็คแล้วก็
สวย
อีกคลิปนี้ก็จะเป็นต้นนั้นแล้วพี่เนาะ
ค่ะ
นี่เราแพ็คส่งนะครับเพื่อนๆ FC คนไหนที่สั่งมาก็น่าจะรู้อยู่นะครับ มาพี่
ยังไม่ได้ส่งเขาเลย
มีอีกเลยจันหอมหมดยัง
จันหอมหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเพื่อนๆ
เพราะว่ามันยากมาก
เอามากี่กระถาง
10
10หมดแล้วนะครับเพื่อนๆ10เราถ่ายลงคลิปไปวันนั้นหมดแล้วมามีอะไรทิ้งท้ายไหมพี่
ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่อุดหนุนบางทีก็ ราช้ามั่งแพ็คของ
คลิปนี้ก็ เหมือนเดิมฝาก
ก็ให้ช่วยอุดหนุนเหมือนเดิมนะคะ
เพชรเจ็ดสีก้านชมพูเหมือนเดิม
ค่ะชมพูค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่เนาะฝากกดติดตามผมด้วยครับสวัสดีครับ